1นาทีกับกปถ.
ผู้ขับขี่ควรใส่ใจกับสภาพยางรถด้วยนะครับ เนื่องจากความไม่พร้อมของยางมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูง โดยหากยางรถยนต์มีอายุเกิน 3 ปี หรือใช้งานมาถึง 50,000 กิโลเมตร ควรเปลี่ยนยางทันทีเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ครับ ซึ่งโดยปกติควรมีการตรวจเช็คสภาพยางรถยนต์อย่างสม่ำเสมอ โดยนอกจากคำนวณอายุยางและการใช้งานแล้ว ยังสามารถตรวจสอบได้จากสะพานยาง ซึ่งก็คือเส้นนูนขวางพาดผ่านหน้ายาง โดยให้สังเกตที่ส่วนบนสุดของแก้มยาง ที่มีเครื่องหมายรูปสามเหลี่ยมปรากฏอยู่รอบแก้มยาง ห่างกันประมาณ 60 องศา ทั้งนี้หากพบว่าดอกยางสึกเกือบเสมอสะพานยาง โดยห่างกันเพียง 1-2 มิลลิเมตร ควรต้องเปลี่ยนยางเส้นใหม่ เพราะอาจไม่ปลอดภัยครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม